สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูนุ่นตัวกลมจะพามาสร้างสื่อจาก AI บนเว็บไซต์ Canva ที่คัดสรรมาแนะนำให้ทุกคนได้นำไปใช้เพื่อสร้างสื่อเพื่อการเรียนรู้ วันนี้เราจะมาแนะนำลูกเล่นที่ Canva อยากให้เราไปทดลอง ครูนุ่นตัวกลมจึงอยากพาทุกคนไปใช้ AI บน Canva ในการสร้างรูปไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ทุกครั้งที่ Canva มีการแนะนำเมนูใหม่ๆ จะนำมาวางที่หน้าหลักเสมอ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักจะสังเกตเมนูตรงกลางจอที่เขียนว่า สร้างรูปให้ฉันหน่อย ทำการคลิกที่เมนู จากนั้นจะเห็นกล่องข้อความสามารถเขียนพร้อมคำบรรยายลักษณะภาพที่ต้องการลงไปได้เลยค่ะ ให้สังเกตแต้มที่สามารถทดลองใช้ได้มุมบนขวามือด้วยนะคะ หรือหากใครที่มีข้อความอยู่แล้วหรือไปใช้ AI ตัวอื่นช่วยสร้างข้อความก็สามารถคัดลอกมาวางที่กล่องข้อความได้เช่นกัน จากนั้นรอระบบสักครู่เพื่อให้ระบบทำการประมวลผล ผลที่ได้จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับรายละเอียดและความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะคะ Canva จะทำการสร้างภาพให้เราเลือกได้ครั้งละ 4 ภาพแบบอัจฉริยะ หากไม่ต้องการสามารถเลือกกล่ารูปแบบของภาพได้จากตัวเลือกของ Canva ที่มีให้ได้อีกด้วย ดังตัวอย่าง ไปต่อกันเลยนะคะ ครูนุ่นตัวกลมจะพาทุกคนไปเรียนรู้กับการแก้ไขภาพที่ได้จากการสร้างภาพจาก AI เนื่องจากในบางครั้ง AI อาจจะสร้างผลลัพธ์ออกมาได้ไม่ตรงใจเรา 100%หรือเราอาจจะต้องการแก้ไขลบวัตถุหรือองค์ประกอบภาพบางส่วนออก ครูนุ่นจะพาไปรู้จักเครื่องมือที่ Canva มีไว้ให้ใช้แก้ไข นั่นคือ Magic Grab ไปลองใช้กันเลยค่ะ ทุกคนสามารถทำตามคลิปได้เลยนะคะ เลือกรูปที่ต้องการแก้ไข จากนั้นคลิกที่รูปสังเกตเมนูด้านบนจะปรากฏเมนูแก้ไขทำการเลือกเมนูแล้วสังเกตแท็บเมนูด้านซ้ายที่ชื่อ Magic Grab แล้วทำการคลิกบริเวณที่ไม่ต้องการแล้วกดเลือกรอสักครู่ โปรแกรมจะทำการแยกส่วนบริเวณที่เลือกออกมาจากภาพ เท่านี้ก็สามารถเลือกลบหรือเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้แล้ว เป็นอย่างไรบ้าง มันง่ายมากๆเลยสำหรับงานแก้ไขภาพและงานออกแบบดีไซน์ต่างๆ กลายเป็นเรื่องง่ายในพริบตาใน Canva ทุกคนลองไปเรียนรู้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า